กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้ามื้อนี้ออนสิมาตำบักถั่วปี ให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า น้องบักถั่วปีกับใส่กับบักถั่วอ่า ฝักยาวนะ ใส่รวมกันเลยจ้าพี่น้องแล้วก็สิมาใส่กระเทียมลงไปเนาะบางท่านเพิ่นก็สิบ่มักกระเทียมเนาะเพราะว่าตำบักถั่วกันใส่กระเทียมบางท่านเพิ่นว่ามันขิวเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ใส่นิดนึงเนาะ มักไผมักมันเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิใส่อัน พริกลงไปเนาะจ้ะพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องมักบ่เผ็ดก็ใส่นิดนึงเอาก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆน้องที่มา รับชมคลิปให้เด้อจ้ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ออนให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ออนก็จะมาใส่เครื่องปรุงเนาะจ้ะ ก็สิใส่ผงนัวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็สิใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะบางคนเพิ่นก็สิบ่มักใส่น้ำตาลก็บ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะออนก็ใส่นิดนึงละจ้ะ ตำบักถั่วเนาะบ่ บ่หวานบ่ต้องตำหวานมันจัง แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องก็แล้วแต่บางคนเพิ่นมักเนาะมักหวานก็ใส่หวานเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วตำบักถั่ว ก็ บ่บ่หวานปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ตามสูตรไผสูตรมันเนาะตามสไตล์เออตามสไตล์ไผมันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตามสไตล์พะนะ ตามสไตล์ไผมันเนาะมักแบบไรก็ใส่แบบนั้นนะจ้ะพี่น้องจ้าเนาะ สูตรของไผของมันเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะมาตำบักพริกก่อนจ้าพี่น้องตำบักพริกให้แหลกเนาะแล้วก็สิซอยถั่วใส่เนาะจ้ะพี่น้อง หั่นถั่วลงไปเนาะจ้ะ มัก หั่นยาวส่ำใดก็ใส่เนาะมักสั้นส่ำใดก็หั่นลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง สั้นยาวแล้วแต่ตามสไตล์ไผมันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มันก็สิมาหั่นมักถั่วใส่จ้า มักสั้นมักยาวก็ตัดลงใส่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ยากหรอก ตำตำถั่วแบบบ้านๆเฮา ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ สูตรอ่อน <laughs> พี่น้องจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ มักแบบไรก็ใส่แบบนั้นละจ้ะพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดแบบไรก็แซ่บเบิดเนาะจ้ะพี่น้องตำบักถั่ว เป็นของแซ่บอยู่แล้ว ตำกินกับ ปิ้งปลาย่างปลาก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องย่างไก่ย่างเนาะหรือว่าปิ้งเขียดจั่งซี้แฮ่งเหมาะสมกันคักเนาะจ้ะพี่น้องตำปิ้งเขียดมันๆเนาะหรือว่าปิ้งปลาเข็งจั่งซี้พี่น้อง ก็แซ่บเด้ ก็สิตำเนาะมักแดกก็ตำแดกเนาะจ้ะพี่น้องมักขะลงขะเลงก็ตำจักเล็กจักน้อยก็พอเนาะ มักส่ำใดก็ตำส่ำนั้นล่ะจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิตามเนี่ยเนาะ มักแหลกส่ำใดก็ตำส่ำนั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ตามนะเฮาก็สิ อันตำบักถั่วนี่อ่อนก็สิมักใส่บักขามสุกนำเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าบักขามสุกมัน พาให้แซ่บนัวเนาะ เฮาก็สิมา ซอยบักเขือเทศใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ หั่นเขือเทศลงไปจ้ะพี่น้องใส่เขือเทศไปสาม ลูก เนาะ มักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มักไผมักมันเนาะมักส้มมักหวาน นะออก็สิใส่บักนาวนิดหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ายังสิใส่บักขามสุกอยู่จ้ะ ออนมักใส่บักขามสุกมันแซ่บออนว่า ใส่บักขามสุกลงไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราใส่บักนาวนิดนึงแล้วเราก็ต้องใส่ บักขามลงไปอีกนิดนึงเนาะ เพิ่มความแซ่บจ้า จ้ะพี่น้อง เราก็สิมาใส่ปลาร้าสิ่งที่ขาดบ่ได้คือปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปออนก็สิใส่ซองบวงเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ซองบวงเนาะ มักนัวส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเนาะแต่ว่าเราก็ใส่ตวงไว้ก่อนเนาะบ่พอดีหยังแล้วเราจังเพิ่มลงไปอีก เดี๋ยวเค็มแล้วก็แก้บ่ไหลเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ เราต้องเฮ็ด จางๆไว้ก่อนเนาะบ่พอแล้วเราจังเพิ่มลงไป ตามโกลิงโกลิงโกลิงให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อนจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ นี่ ความแซ่บความนัว สุดยอดความแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บดีแซ่บ หยวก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 เข้าไปจ้ะพี่น้องซิมเบิ่งเลยจ้า มาซิมเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นจังใดแซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะ บอกเลยเด้อว่าความแซ่บนี่ นี่ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องนี่ยกโปให้เลย แซ่บแซ่บว่าซั่น เราก็สิมาตักใส่จานจ้าพี่น้อง ตักใส่จานจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ตำถั่วเฮาก็ มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องปรุงอีหยังมากมายเนาะ ถ้าแต่ตำแบบบ้านเฮาแฮ่งใส่ขามสุกอย่างเดียวก็พอแล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่บักเขือเทศสั่งดอกแบบว่าคันว่าตำแบบบ้านๆของบ้านเฮานั่นน่ะ ใส่แต่บักขามสุกก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้องใส่บักขามสุกใส่ ปลาแดกแป้งนัวเนาะ ก็แซ่บแล้วบ่ต้องปรุงใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลหยัง เนาะจ้ะพี่น้องเอาข้าวเหนียวมาคุยกันจ้าบัดนี้พี่น้องมาซิมใส่ข้าวเหนียว นี่จ้า ซิมเบิ่ง โอ้โห ความแซ่บบ่ให้เว้าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวขึ้นมาทันทีเลยจ้ะ กินเข้าไปคำหนึ่งแล้ว นี่จ้ะน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต่ออีกคำสองพี่น้องคำหนึ่ง ว่าแซ่บแต่ต่ออีกคำสองหยุดยั้งบ่อยู่เลยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละ